เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะพบอย่างนี้พบเกม Amnesia ครับ The Dark Descent นะครับก็ part นี้ครับเรามารับชมกันต่อเลยครับก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราต้อง มาน่าจะเป็น part ที่ห้านะครับเออโอเค เดี๋ยว part นี้นะครับเดี๋ยวผมต้องทำอะไรบางอย่างนะก็คือว่า เราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับเราไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ่อตรงนี้มีอะไรไหมมีคงมีของแอบซ่อนไหม มีของแอบซ่อนนะเนี่ย มันมีอุปกรณ์อะไรแอบซ่อนไหมเนี่ย มาเคลียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ก็เป็น achievement อ่าเรียกว่าโน้ตที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นของอันบนครับเป็นสี เอ่อคันโยกอันไหนวะเนี่ย ไม่มีอ่ะ ผมจำได้นะก็คือว่าตรงนี้ต้องเอาลง นะครับเท่าที่จำได้ ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เอาขึ้น อันนี้ลง โอเคระบบทำงานนะครับ ระบบทำงานเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆง่ายๆครับอันนี้ง่ายมากอันนี้ผมจำได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาด้านล่างก่อนแล้วกันระบบทำงานเรียบร้อยนะ ส่วนตรงนี้ผมต้องไปหาแท่งสีก่อน นะครับเป็นแท่งที่ให้พลังงาน โอเคต้องขออภัยนะเปิด part มาไม่จิ้งจกมันเรียกร้อง ออกไป ถ้าไม่เคยเล่นเนี่ยคือแบบบางคนไม่เคยเล่นนี่คือปวดหัวแตกเลยเนี่ย โอเค
Fourteenth of July. Today, what am I as I write?
ไม่เอาไม่อ่าน ปิดไฟด้วยครับ โอเคมีสามอัน อันเนี้ยเหมือนกับว่าผมเท่าที่ผมจำได้นะ ก็คือเราต้องเอาถ่านมาใส่ เนี่ยเนี่ยโอเคสามอันพอดีเลย โอเคเนี่ยเนี่ยโอเคครับใส่เข้าไป อีกอันหนึ่ง ต้องจุดไฟก่อนวะแม่งเปลืองเปลืองพลังงานมาก เรียบร้อย อีกอันนึงไปไหนวะโยนทิ้งไปไหนเนี่ย อันนี้ อีล็อกระบบพอดีเลยเว้ยเฮ้ย ยังไม่ทำงานครับเราต้องใส่ไฟลงไปก่อน จุดไฟแป๊บ
The flicker, the bluish light.
โอ้มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วยเหรอพอดีเลย โอ้มีพวกมีอะไรตักด้วยเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอเคเอาเอาไปเอาไป ใส่เข้าไปหนึ่งชิ้น ใส่เข้าไปหนึ่งชิ้นนะครับ มีของไหมเนี่ยในนี้ ไม่มีใช่ไหม มันต้องอัดเข้าไปประมาณสักเยอะๆ อ่าอย่างนี้ได้ไหม เอาไปเยอะๆเลย พอปะแค่นี้พอไหม มันเป็นถ่านครับอันนี้เขาเรียกว่าถ่าน โยนยัดเข้าไป โยนยัดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ติด พอป่าวะ น่าจะติดได้มั้งเนี่ย ไม่พอว่ะชิบหาย เวเนะ ต้องใช้ถ่านกี่ก้อนวะเนี่ย ถ่าน <laughs> พูดยังกับแบบ ถ่านรีโมท ต้องใช้ไอ้นี่กี่ก้อนเนี่ย หรือว่าไทยเยอะๆเลย อ่ะใส่ไปเยอะ ใส่ไปเยอะๆเลย กำเนิดพลังงานเยอะๆอือ ปิด แล้วก็ สตาร์ท ทำไมไม่ติดฮะ ไฟไม่พอเหรอ เอาอีกไหม มันจะหมดแล้วเนี่ย ใส่โคไปเยอะมากเลยนะครับผมอะ หรือว่ามันยังไม่ได้ตอนนี้ เอ๊ะต้องทำอะไรต่ออะ หรือมันจะมีบางห้องที่ผมยังไม่เคลียร์ หรือเปล่าน่าจะใช่ อ๋อผมรู้แล้ว ผมต้องออกไปหาแท่งไอ้นี่ก่อน เขาเรียกว่าแท่ง หลอดไฟ ผมหาได้แค่หลอดเดียวเอง ออกก่อนออกก่อน โอเคเดี๋ยวผมต้องไปหาห้องไหนวะ ขึ้นลิฟต์เหรอ อ่าต้องใส่ต้องขึ้นลิฟต์แน่ๆเลย <coughs> โอเคขึ้นลิฟต์นี่เราต้องใช้ อันนี้ผมจำได้นะคือว่าต้องใช้น้ำมัน ใช่ป่าวะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ยต้องไปไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าไม่ดีแล้ว อันนี้งงจริงนะครับงงจริง เออมันมีห้องหนึ่งใช่ไหม เออผมจำได้แล้ว ผมไม่ได้ไปห้องนั้น มันเป็นห้องที่ที่ผมบอกว่าต้องเอาระเบิดไปวาง ผมรู้แล้วผมนึกออกเลยกำลังนึกออกเลย โอเค ถ้าคนที่บอกไม่เคยเล่นนี่คือปวดหัวตายนะครับ มันเป็นห้องที่ มีหินเยอะๆข้างล่างใช่ปะวะ ใช่ชั้นนี้ปะวะ ไม่ใช่นะครับตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นบนครับ เอ๊ะมืดมากเลยอะ มืดมากๆมันเป็นห้องไหนวะ ห้องนี้ไม่ใช่ ฝั่งบันไดไม่น่าใช่ ฝั่งนี้แน่ๆ โอเค โอเคครับฝั่งนี้แหละครับถูกต้อง ผมต้องเอาไอ้เนี่ยมาวางไว้นะครับทุกผู้ชม ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาหินออกก่อน เกะกะ แล้วก็เอานี่มาวางแถวนี้ เอาวางไม่ได้อะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่ขึ้นแล้วเนี่ย เอา มันวางไม่ได้อะ ทำไมวะ มันต้องทำอะไรบางอย่างเหรอ จุดไฟก็ได้อะ คอนเนอร์ item item มันให้วางบนหินเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ แล้วทำไงอ่ะ หรือวางตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เวยเนย เอาหินมาล้อมหมดวะ ไม่ใช่ครับชิบหายแล้ว แล้วทำไงอะ เอาหินโยนทิ้งก่อน พวกเศษหินเคลียร์ก่อน อ่า ไม่ใช่ ทำไงวะ มันต้องใช้วางครับแล้วก็เอาหินเฟี้ยงใส่นะครับมันจะระเบิด อันนี้ผมจำได้ แต่ตอนนี้มันวางไม่ได้ ประเด็นคืออะไร ชิบหาย อ้าว เว้ยนะต้องทำอะไรบางอย่างวะ หรือว่าเงื่อนไขมันยังไม่ครบ อ้าย เงื่อนไขไม่ครบหรอ จะเป็นไปได้ยังไงวะ หรือว่าผม ต้องเจาะอีกเครื่องหนึ่งเปล่าวะ เนี่ยต้องเจาะอีกอันหนึ่งป่ะ โอเคจริงด้วย โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคได้แล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย no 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 ไม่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  โอเค ทางนี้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  จริงด้วยครับเงื่อนไขยังไม่ครบ โอเคครับ เป็นสีแดงเลยอะ โอเคครับได้แล้วครับท่านผู้ชม เตรียมตัวระวังให้ให้ดีนะครับ วัดไม่โดน ปา เอ้า ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล็งให้ดี อึ๊บ แรงไม่มีหรือยังไงวะเนี่ย เอาไหมเอาไหม เวนนะ อึ๊บ เลยอีก <laughs> ต้องไปไกลครับไปไกล นี่ไงไงได้แล้ว ระเบิดอือหือ สนั่นเมือง ไปได้แล้วเว้ย โอเค โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอล่ำลากันไปแบบสั้นๆได้ไหม เฮ้ยอีกสักหน่อยแล้วกันเนี่ยผมมีธุระแล้วต้องไปทำ ต้องเก็บของ
Why are you doing this?
อะไรอ่ะ โอเค โอเค ผมว่าต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โหเพิ่งจะแค่สิบกว่านาทีเองพระเจ้า โอเคเรามาจากที่นี่นะครับวันนี้เราโผล่มาห้องนี้เลย โอเคโอเคเราต้องทำอะไรต่อ จะหมดแล้วด้วยตะเกียงอ่ะมีอุปกรณ์อะไรไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ มีผีไปเลย เว้ยทำไมห้องแต่ละห้องมันน่ากลัวจังวะ โอ้นี่ของ โอเคครับ โอ้ อุ้ยน้ำมันตะเกียง ฉันเป็นน้ำมันตะเกียงที่อยู่ในแสงสว่างเดี๋ยวเพลงอะไรวะเนี่ย มีก้อนหินด้วยว่ะ ยีหมูแดดเดียวนี่มันคือหมูแดดเดียวใช่หรือไม่ประการใด เดี๋ยว <laughs> โยกได้ด้วยนะ โอ้ตายแล้ว มีมีดด้วยครับท่านผู้ชม อ่าเราจะไปที่ไหนครับเนี่ยห้องนี้เหรอเอาลงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองไฟเหลือเกิน เดี๋ยวจุดเทียนสักหน่อยแล้วกันตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้แบบว่ามีแสงสว่างนำทางเราสักนิด สักนิดนึง แถวนี้มีอะไรปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแบบๆนั่นแน่ มันไม่เนียนต้องใช้ต้องเติม จังหวะนี้ จุดไปเรื่อยๆ นี่ห้องอะไรอะ โอเคห้องอะไรก็ไปดูนะครับ ที่นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับท่านผู้ชม นี่มีอะไรไหมเนี่ยเอ้ยประตูประตู ประตูอะไรวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวขอดูตรงนี้สักหน่อยแล้วกันไม่มีนะครับ ประตูอะไรอะ ว้าเฮ้ย อุ้ยโอ้ยผีเดี๋ยว <laughs> ผีปะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหปิดประตู วิธีการแอบนะครับท่านผู้ชมวิธีการแอบก็คือแบบนี้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ What the fuck What the fuck จะเข้ามานะ What the fuck What the fuck ไม่เอา <laughs> ไม่เอานะ กูเฟี้ยงนะเว้ย กูปากูเฟี้ยงจริงๆนะ เหมือนได้ยินเสียงอะ เหมือนได้ยินเสียงเพลงอ่ะ โอเค เหมือนเสียงเพลงจะดับไปแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ ชัดเจนครับ เสียงเพลงดับไปแล้ว ห้องนี้มีอะไรอ่ะ เมื่อกี้เปิดมันมีผี เมื่อกี้ตัวอะไรวะ มันเดินย่องย่อง มันคือปีศาจ มันคือปีศาจร้าย ซ้ายล่าง ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ แค่มันอังกอร์ เดี๋ยว ผมมาคนละเรื่อง แล้วผมต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวนะ What มีแสงเงาเหรอหรือไงเนี่ย ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม ไม่น่าอยู่ที่นี่ เอ้า เสียงอะไร เข้าเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้โปรด ได้โปรดอะไรอะ ปล่อยฉันนะ จุด ตะเกียงแป๊บ ตอนนี้มีอะไรจุดก็จุดไปก่อนนะครับ อุ้ย โอ้โย โอ้ยบ้าเอ้ย เด็กไอเวนไม่ใช่เด็ก โอ้ ทำกูตกใจ โอ้ร้อนเลย มือนี่พองเลย ไม่มีอะไรนะห้องนี้ ห้องนี้มืดมากๆเลยครับท่านผู้ชม กระดาษ โอเคนี่ครับได้แล้วครับ สองสี อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โน โอ้ไม่ ไม่ ไม่ นั่น นั่นไงมัน มันกำลังจะมา เป็นสามสองหนึ่ง แอบตรงนี้ โอ้ แอบตรงนี้ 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 อย่ามานะฮะ อย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย มันมาเมื่อวานมันกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ ไม่เอานะ ไม่ไม่ไม่ no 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะถุยเดี๋ยว มันไปยังไปยัง ไปยัง ไปยังวะ ไปยังวะ มาหยิบของ เพลงยังไม่หยุดเลยอะ ผมได้ของนะผมต้องออกจากที่นี่ใช่ไหม มันยังมีเสียงมันอยู่เลย อุ้ยอู้อู้ มันกำลังจะมา <laughs> มันกำลังจะมาอีกแล้ว มันยังไม่ไปอ่ะไม่ยอมไปด้วย ท่านผู้ชมครับ อุ้ยอุ้ยมันกำลังจะมามันกำลังเข้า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 มามาเออ ไม่เอาขอร้องไปออกไปออกไปออกไป เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบไปเงียบเงียบไป โอ้ประสาทแดกครับดู ดูค่าสมองค่าหัวใจ โอ้ ต้องการแสงดวงด่วน กินยาไปลูก เดี๋ยวประสาทเสีย มัน มันเหมือนอยู่แถวเนี้ย มันไม่ออกไปด้วยนะ ไปยังวะ มันอยู่ปะ เหมือนต้องให้เพลงเงียบอะครับท่านผู้ชม ค่อยๆไปดีกว่า ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆเลยผม โอเคครับ เพลงเงียบแล้ว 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 เพลงเงียบนี้ก็สบายดีครับ ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็เยี่ยมดีครับ ดีนะโว้ยกูไม่อยู่กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วที่นี่มันอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนข้างบนข้างบนไม่เอา โอ้โหอยู่บอสเดี๋ยว เต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็มแอบตรงไหนแอบตรงไหนแอบตรงนี้ หลบหลบหลบ พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง อย่าละอย่าละ มันกำลังจะมา มันกำลังจะมากำลังจะมา <laughs> ยกของบังก่อน อย่าเดินเข้ามานะ อย่าเดินเข้ามานะอย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามานะอย่าเดินเข้ามานะ อย่าเดินเข้ามา ขอร้อง <laughs> มือผมสั่นมากๆ ไม่เอานะ อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน เบาๆเบาๆวางเบาๆวางเบาๆแล้วก็เปิด มียาแดกยาก่อน มียาแก้หัวใจใช่ไหมแก้โรคหัวใจใช่ไหมแดกแป๊บ จังหวะนี้แดกไม่ได้ด้วย <laughs> แดกไปแล้ว สมองสมองผมไปหมดแล้วตอนนี้ ตัวละครผมแย่แล้ว โอเค พอเสียงเพลงมันหยุดนะครับ เตรียมตัววิ่ง ล็อก เตรียมตัววิ่งอย่างเดียว ตอนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้อง อย่าหยุดวิ่ง โอ้ถอยมาตั้งประสาทก่อนตอนนี้ แดกยา แดกไปแล้ว ตอนนี้สมองผมกำลัง หลอนนะครับ หลอนเต็มที่เลย เดี๋ยวเราต้องอยู่ตรงไฟสักครู่นะครับ ให้ค่าสมองมันกลับมาคงที่ โอ้ย สมอง สมองฉัน นายควรที่จะเลิกกลัวได้แล้วนะเพื่อน ฉันบอกตรงๆนะ โอเค ตอนนี้ตัวละครเราเริ่มแบบว่า คงที่แล้วมั้ง นี่มันชั้นไหนเนี่ย อ๋อ ชั้นนี้เราไปแล้วครับท่านผู้ชม ใช่ไหม เป็นห้องด้านล่างใช่ไหม โอเค งั้นผมกลับแล้วนะ ไปแล้ว โอ้ย แทบจะบ้าตาย เมื่อกี้นี้ กลับสู่แบ็คฮอล เราต้องเอาหลอดไอ้นั่นไปเสียบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะไปจาก แล้วเราก็จะทำให้เครื่องจักรมาทำงาน เสียงอะไรวะ โอ้ย ทำไมต้องมีเสียงตลอดเลยเนาะ ทำไมต้องมีเสียงตลอดเลยเนาะ ดู ท่านผู้ชม กลายเป็นสีแดงแล้ว เป็นเลือดสี อันนี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้ ประสาท ประสาทเสีย ประสาทจะไม่หายเสียอีกเหรอ โอเค เราต้องรอสักครู่นะครับ ให้ตัวละครเราแบบ โอ้ เดี๋ยว เดิม ไปไม่ได้เหรอ ห้องเนี้ย ไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ประสาทผมเริ่มหายเสียแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เออว่าแต่ห้องไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ เราต้องไปที่ห้อง อีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องที่ ทำงานของระบบ อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม โอ้ย โอ้ยแทบตายเหมือนกันนะเนี่ย เจอผี ไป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  ห้องนี้ใช่ไหม เข้าไป แมทอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะห้องอะไรวะ machine room อะไรประมาณนั้น โอเคโอเค โอเคเจ ฉันหวังว่านาย จะไม่หัวร้อนโอเคอันนี้ก็ ทำงานผมทำไว้คงเดิมแล้วเปิดระบบระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างนะฮะ ลงไปข้างล่างแล้วก็จะไปห้องนี้ใช่ไหมเอานั่นไปเสียบ โอเคเปิดเปิด ถ้าที่ผมจำได้นี่คือ เขามีบอกอยู่นะครับเป็นในโน้ตก็เป็นโน้ตอันอันอัน อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ อันนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีให้ข้อมูลอะไรเลย แต่ผมเท่าที่ผมจำได้สีเขียวก่อนปะวะ เขียวน้ำเงิน น้ำเงิน แล้วก็แดง ไม่ได้เหรอ เอาได้นี่หว่า โอเคไปไปไปได้แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปติดเครื่องกันด้านล่างนะครับ โอเคถ้ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามาผมต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่า มันเป็นตอนเย็นแล้ว โอ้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 จะมืดแล้วด้วย ติดเลยนะติดเลยได้ปะ ดึง เรียบร้อยครับ ระบบเครื่องจักร ทำงานเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วโว้ยแม่มึง อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายอุ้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 ย แสบซ่าน โอ้โหอะไรมันเกิดขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เราต้องออกจากที่นี่ ไปแล้วครับกลับสู่ back hall กลับสู่ back hall แล้วก็จะไปที่ลิฟต์นะครับท่านผู้ชม อุ้ย what โอ้ โอ้ my god โอ้ my god my god โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดกันไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะหวังว่าทุกท่านชอบกันนะผมสำหรับเกมนี้แล้วก็ นะครับสำหรับการที่พี่ผมเล่นเกมนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย